สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่างจอย บางปะอินอีก เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ Revo ปี สองพันสิบเก้า นะครับ Z Edition มาจัดเต็มเลยนะครับ วันนี้ก็มีรายการชุดล็อกฝาท้าย ออโต้นะครับ พร้อมสวิตช์แล้วก็กล่องพับกระจกมองข้างออโต้แล้วก็แผ่นปิดกันหนูเข้าช่องแอร์ ปิดท้ายด้วยกรอง vacuum บางบีนนะครับ นี่ก็จะมา test ให้ดูนะครับ นี่ครับ ล็อกครับ ฝาท้ายล็อก กระจกพับเข้านะครับ ปลดล็อกครับ กระจกกลางออกนะครับ ฝาท้ายเปิดได้นะครับ คันนี้จะมีความพิเศษครับ ใส่สวิตช์เพิ่มนะครับ เราจะ ไม่ต้องการให้ล็อก ปลดล็อกตามรีโมทนะครับ อันนี้เราก็มากดปุ่มล็อกหนึ่งที แล้วก็ปิดสวิตช์นะครับ ตัวนี้สำหรับล็อกฝาท้ายนะครับ ก็จะล็อกไว้นะครับ ปิดระบบไว้เพื่อไม่ให้มันทำงานนะครับ นี่เราปลดล็อกรถนะครับ ฝาท้ายเปิดไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะล็อกหรือปลดล็อก ฝาท้ายก็ไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าเราปิด ระบบไว้นะครับ ถ้าเราต้องการใช้งานนะครับ แค่กดปุ่มลงไปนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ นี่ครับปลดล็อก นี่ครับผม อ่า นี่ครับ ปิดเปิดง่ายครับ ตรงรุ่นนะครับ งานตรงรุ่นนะครับ ไม่ตัดต่อไม่เจาะยึดนะครับ ล็อกฝาท้าย สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ช่างจอยบางปะอิน ศูนย์ แปด แปด สี่ สาม หก เก้า ห้า สี่ เจ็ด ยินดีให้บริการนะครับผม ขอบคุณครับ